ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้ ทีเด็ดลูกหนี้ขอส่งท้ายปีโดยการรวบรวมเรื่องราวที่ช่วยเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับทุกท่าน ด้วยประสบการณ์ตรงจากผู้ร่วมรายการของเรา ซึ่งเป็นลูกหนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัว สร้างตัวด้วยการทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนบ้าง เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆของตัวเองบ้าง แต่ละเคสแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีการรับมือกับหนี้ที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไป พวกเขาเหล่านี้มีวิธีที่น่าสนใจยังไง ไปชมกันครับ
คุณจรจากภูเก็ต นะครับ
โอ้โห โตขึ้นโตขึ้น
ทะเลทะเล
คลื่นคลื่น
เออทะเลทะเล
คลื่นคลื่น
ไปภูเก็ตนะดูคลื่น
คลื่นเนาะ
โอเคไหม
โอเคโอเคอันนี้เข้าใจ
แล้วถ้าหนูอยากไปเที่ยวเอ่อย่านเมืองเก่าต้องทำท่าไงคะ
ไปกับพี่
อ้าว ไม่มีท่าเหรอไม่มีท่าเหรอ
เมืองเก่าจะได้รู้พี่เป็นคนโบราณ
ยังไงวะเนี่ย เออ ลูกผู้ชายคนนี้ ตัดสินใจที่ใช้ชีวิตที่ภูเก็ต
อ่า
จากวันนั้นถึงวันนี้ สิบปีมาแล้ว
โอ้
ไปเริ่มต้นนับหนึ่ง ด้วยตัวคนเอง
โอ้
ด้วยตัวคนเดียวด้วยตัวคนเดียว ด้วยตัวคนเอง เพี้ยนเพี้ยนนิดหนึ่ง
ตึก
นับหนึ่งตัวคนเดียว
อ่า
นับสอง
สองคน
ว้ายว้ายมีคู่
มีคู่
อ่า ไอ้ชักงงชักงงเนี่ยงงแล้ว
นับสาม
มีขี้
มี อ๋อ
มีลูก
อ่า
นับสามมีลูก
สามีลูก
แล้ววันนี้ กลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อ้าว
ด้วยตัวคนเดียวพร้อมกับหนี้
อ้าว อ้าวทำไมล่ะฮะ
หนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ห้า
ยังไง
ห้า
ไปดู
ไปดู
นับหนึ่งอีกครั้ง
เราบุกมาถึงภูเก็ต เพื่อมาพบหนุ่มวัยยังไม่แตะ สามสิบ กับเรื่องราวชีวิตหนี้ที่อาจไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเอง
สวัสดีครับผมนายพฤหัสเขียวนินชื่อเล่นชื่อจอนครับตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาชีพก็คือพนักงานขับรถแล้วก็ช่วงระยะเวลาว่างครับก็คือไปขับไรเดอร์ครับผมคุณพ่อขับวินมอเตอร์ไซค์คุณแม่เป็นแม่บ้าน สามสี่ ขวบครับคุณยายก็เหมือนพาไปดูแลก็หลังจากนั้นก็คืออยู่กับคุณยายคุณตายาวๆเลยตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่ทราบว่าคุณแม่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คือรู้แค่ว่าคุณแม่ครับเดินไม่ค่อยคล่องร่างกายแกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จนมารู้ตอนช่วงที่ผมอายุสักยี่สิบแล้วครับตอนนั้นก็คือเหมือนเริ่มมีอาการหนักขึ้นแล้วก็มีการตรวจมีอะไรเงี้ยครับผมมีกายภาพบำบัดด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับ
ย้ายมาตามความฝันที่ภูเก็ต
ผมเรียนอยู่ที่กรุงเทพครับจนถึงอายุสิบแปดก็คือปวชสามครับผมแล้วก็เลยตัดสินใจ ว่าจะขอมาอยู่ภูเก็ตเพราะว่าทางนี้ก็คือจะมีคุณป้าคุณลุงอยู่ย้ายมาอยู่ภูเก็ตผมก็มาสมัครเรียนปวส แล้วก็เหมือนแบบ มีช่วงระยะเวลาว่างอะไรเงี้ยครับอาจจะมีสมัครงานหางานทำพิเศษไปเสิร์ฟร้านอาหารมีอะไรพวกนี้ด้วยครับตอนช่วงที่เรียนแล้วก็พอหลังจากจบปวสก็เริ่มเข้าทำงานก็คือตอนที่ผมทำงานอยู่บนที่โรงแรมก็คือเขาขอให้ผมครับเปลี่ยนจากพนักงานบัญชีไปลองทำหน้า front เป็นพ่อบ้านหรือว่าพนักงานดูแลทำความสะอาดของผู้ชายครับผมแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลย ตัดสินใจ ลาออกมาครับผมที่ลาออกมาก็มีทางหัวหน้าตัวแทนประกันครับเขาชักชวนเพราะเขาเห็นว่าเราเป็นคนพูดเก่งอะไรเงี้ยครับผมเลยลองชวนให้มาทำเป็นตัวแทนประกันก็ช่วงแรกๆมันโอเคตรงที่ว่าเขามีการสอนการดูแลเงี้ยครับสักช่วงสามเดือนแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็คือหัวหน้าจะพาออกไปหาลูกค้าเรื่อยๆแต่พอเหมือนเราทำไปเรื่อยๆเราก็ต้องหาลูกค้าเองด้วยหัวหน้าเขาก็ต้องไปหา ลูกค้าเองก็เลยแบบมีการไปหาญาติทางต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับเพื่อจะหาลูกค้าแต่เราก็คือฐานลูกค้ามันไม่ได้เยอะอยู่แล้วเราเป็นคนกรุงเทพเรามาอยู่ตรงเนี้ยครับฐานลูกค้ามันไม่ได้เยอะก็เลยแบบ ทำงานได้ประมาณสองปีก็คือ ไม่ ไม่ไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่ครับทำงานประกันนะครับก็มีไปทำร้านนวดด้วยเพราะมันเป็นช่วงระยะเวลาว่างครับผมก็เลยไปเรียนนวดแผนไทยแล้วก็ทำอยู่ที่ร้านครับผม
ชีวิตคู่ในวัยเพิ่งเริ่มทำงาน
ตอนช่วงนั้นที่ว่าผมเข้าไปเรียนก็คือได้เจอกับทางภรรยาเก่าก็เหมือนเขามาเรียนด้วยกันอะไรด้วยกันอยู่ที่ร้านนะครับผมก็เลยทำให้เจอกันแล้วก็มีการตัดสินใจว่า จะย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านเขาโดยการที่คุยกับที่บ้านนะครับผมไปปิ๊งกันยังไงก็เหมือนแบบเราเจอกันอยู่ที่ร้านประจำอยู่แล้วครับก็ใช่ก็คือเหมือนแบบได้พูดได้คุยกันอะไรเงี้ยครับผมไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนครับผมเป็นลูกผู้ชายร้านนวด อยู่ๆก็ปิดตัวลงแล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจไปสมัครงานเป็นหัวหน้าแคชเชียร์เราทำงานแต่ตัวแต่แฟนเก่าครับเขาท้องอยู่ก็เลยไม่สามารถทำงานได้ก็เลยมีการ หารายได้เสริมโดยการที่เปิดวงแชร์ขึ้นมาครับผม
โดนไล่ออกจากบ้าน
ก็คือเหมือนเราคุยกันแต่เขาแบบไม่ค่อยได้รับฟังเราเท่าไหร่ก็คือเขาจะฟังส่วนมากเขาจะฟังคนที่บ้านมากกว่าก็ปัญหาหนักเลยก็คือเรื่องของ ตัวเล็กเราเลิกงานดึกด้วยไปถึงเสร็จตัวเล็กยังไม่ได้นอนทะเลาะกันแบบหนักจนแบบเถียงกันลั่นบ้านเลยเพราะว่าคือตัวเราอ่ะก็มีเหตุผลของเราเขาก็มีเหตุผลของเขาอย่างเงี้ยครับผมต่างเหตุผลที่มันแบบไม่ตรงกันเงี้ยครับผมขั้นสุดท้ายก็คือเหมือนเขาตัดสินใจไล่เราออกจากบ้านจริงๆเขาอ่ะไล่ผมประมาณสองครั้งแล้วจนครั้งสุดท้ายครับผมรู้สึกว่ามัน โอเคงั้นเรากลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนเพราะอย่างน้อยก็คือคนที่บ้านก็เข้าใจเรามากกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบเขาก็ด่าเราแล้วก็บอกว่ากลับบ้านไปเลยนะอะไรเงี้ยไม่ต้องมายุ่งอะไรตรงนี้อีกแล้วเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงดำแล้วก็หิ้วกลับบ้านเลย
หนี้สินเริ่มต้นขึ้นจาก
นี่จริงๆมันเริ่มจากที่ผมยังอยู่กับภรรยาเก่าครับผม เขาก็มีตอนช่วงจังหวะที่ท้องแล้วก็ว่างงานอยู่ก็เลยตัดสินใจเปิดวงแชร์ขึ้นมาคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบรู้จักใครมากอะไรเงี้ยครับโดนโกงผมก็เลยต้องเริ่มที่จะแบบหาเงินเพื่อจะไปปิดไปโปะอะไรเงี้ยครับผมก็มีการไปหยิบยืมคนในบ้านด้วยแล้วก็มีการนำรถ ครับผมไปเข้ากับบริษัท รับจำนำรถมอเตอร์ไซค์ครับผมทองของ ตัวเล็กด้วยตอนนั้นที่ว่าเอาไปจำนำเงี้ยครับผมแต่จะเป็นทางฝั่งภรรยาเก่าเขาเป็นเอาไปจำนำเงี้ยก็เริ่มมีการกู้นอกระบบขึ้นมาแต่ตอนนั้นก็คือ จำนวนเงินมันยังไม่เยอะมากเราผ่านไปเรื่อยๆก็เหมือนแบบมันยังมีการทบขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยผม เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอารถมอเตอร์ไซค์ครับไปเข้ากับบริษัทที่รับจำนำรถแล้วก็มีการนำทองไปจำนำแล้วพอเสร็จเหมือนจะหมดแล้วทางแฟนเก่าก็มีการแบบไปเปิดวงแชร์เพิ่มขึ้น
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum หนี้วงแชร์ลามไปถึงหนี้วงอื่นๆ
ตอนที่เปิดทางแฟนเก่าเขาเปิดวงแชร์ครับผมเขาก็ โดนโกงจริงๆจำนวนเงินก็เยอะนะครับประมาณหลายหมื่นเหมือนกันเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอารถมอเตอร์ไซค์ครับไปเข้ากับบริษัทที่รับจำนำรถ แล้วก็มีการนำทองไปจำนำแล้วพอเสร็จเหมือนจะหมดแล้วทางแฟนเก่าก็มีการแบบไปเปิดวงแชร์เพิ่มขึ้นเพื่อจะเอาวงแชร์ใหม่ครับมาโปะอันเก่าจนแบบเราไม่สามารถแบบว่าหามาปิดทันอะไรเงี้ยผมตอนช่วงที่กู้นอกระบบครับก็คือมีการใช้ชื่อผมกับชื่อแฟนเก่าครับในการเข้าไปกู้ก็จริงๆพอเริ่มที่เป็นหนี้ครับก็เริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนแบบเรา เราใช้ชีวิตยากขึ้นทุกวันเพราะเหมือนแบบหนี้ รายวันครับมันเป็น เราต้องหาเงินมาปิดเขาทุกๆวันทุกๆวันทุกวันทุกวันเงี้ยครับผมก็ทางออกคือตอนนั้นก็คือมีการคุยว่าเรา ลองหางานเพิ่มไหมหรือไม่ก็ลองไป หยิบยืมคนในครอบครัวดูก่อนไหมครับผมเพื่อจะให้มันปิดตรงนั้นดีกว่าเพราะไม่งั้นก็คือ เราต้องจ่ายทุกๆวันทุกๆวันครับผม
บทเรียนของการเป็นหนี้
หนี้ทั้งหมดครับรวมๆก็คือประมาณ สองแสน ก็คือจะมีหนี้ที่เป็นรายวันที่เราเอามาเพิ่มหนี้ที่เราไปสร้างเพิ่มก็คือการไปเล่นวงแชร์แล้วก็จะมีหนี้รถ ชีวิตที่ผ่านมาในการเป็นหนี้ก็สอนให้รู้ว่าจริงๆเราควรที่จะ ประหยัดขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองยังไงที่ไม่ให้เกิดเป็นหนี้แบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมผมก็รู้สึกใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันในการในแต่ละวันที่แบบเราจะต้องหามาจ่ายเขาหรือ ภายในเดือนเงี้ยเพื่อจะหามาปิดมาจบอะไรเงี้ยให้เขา
เรามาเริ่มตรงไหนดีอะเอาตอน มาภูเก็ตเลยไหม
ใช่ค่ะ
ได้อ่าทำไมถึงตัดสินใจมาภูเก็ตครับ
ได้ครับ อ่าจริงๆคือได้คุยกับที่บ้านนะครับว่าเราอยากตัดสินใจมา
อยู่จังหวัดอะไรบ้านอยู่
อยู่กรุงเทพครับเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วแล้วก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตเพราะว่าทางป้าครับเขาแต่งงานกับคุณลุงอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
กรุงเทพโอเคครับ ครับ ครับ อ๋อป้าอยู่ที่นั่นอืม
ก็เลย ใช่ครับผมก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเขาแล้วก็สมัครเรียนด้วยเพราะว่าเราก็จบปวชสามแล้วก็
ครับ
อยากจะลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืม
ตอนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับผม
สิบแปดเลยกำลังวัยรุ่นเลย
ใช่ครับผม
อยากไปเปิดโลก
อ่า
ใช่
ลองดูชีวิตใหม่ซิมันเป็นยังไง
ใช่ครับผม
เออไปถึงก็ไปโรงเรียนอะไรก่อน
ก็โรงเรียนปวสครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เหมือนณตอนนั้นที่เรียนก็มีสมัครงานไองานเสริมครับ
อืม
ตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับผมทำด้วย
เพราะว่าเราคุณป้าเขาดูแลคุณจรตอนนั้นนะคะหรือว่าเราแบบว่าต้องทำงานส่งตัวเอง
ครับผม อ่า
ส่งตัวเองไหมหรือว่าไง
เรียน อืม
ก็ดูแลก็คือเป็นพวกค่าเทอมอะไรเงี้ยครับป้าจะเป็นคนจัดการให้ส่วน
อืม อืม
ค่ากินค่าอะไรก็คือมีขอเขาบ้างแล้วก็มีที่ทำงานด้วยครับผม
อืม
อืม
ใช่ครับผม
เริ่มงานแรกที่ภูเก็ตคืออะไรคะ
ก็มีไปเสิร์ฟร้านอาหารครับผม
โอ
ใช้
ตอนแบบสิบปีที่แล้วก็น่าจะนักท่องเที่ยวเยอะเลย
่ ใช่ครับช่วงนั้นยังนักท่องเที่ยวยังเยอะแล้วก็ต่างชาติก็มีด้วยครับผม
อืม
จน ทำนั้นจนเรียนจบไหม
จบครับก็คือจบปวส
จบ ครับ
แล้วก็ตอนช่วงที่เรียนปวสครับมันจะมีฝึกงานก็คือไปฝึกงานสำนักงานบัญชีแล้วก็ได้ทำงานต่อเลยพอหลังจากเรียนจบอะครับผม
อืม ครับ อืม
จบปวส
อ๋อ
ใช่ครับ
สาขาอะไรครับ
การบัญชีครับผม
การบัญชีก็เรียกว่าฝึกงานตรงเลยเนาะ
การบัญชี
ใช่ครับผม
ฝึกงานตรงแล้วเขาก็จ้างงานต่อเลยด้วยหลังจากเรียนจบแล้วมันก็ดูเหมือนจะดีนี่คะมัน
ใช่ครับผม
เออ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือณตอนนั้นที่ทำงานก็เหมือนเขาให้ทดลองทำบัญชีด้วยแล้วก็มีไป ลองวิ่งเอกสารของสถานที่ต่างๆครับ
ครับ
ของสำนักงานบัญชีก็ตอนนั้นช่วงช่วงนั้นยังโอเคมากเลยครับในชีวิตก็คือไม่
อืม อ่า
อืม
ไม่เคยมีหนี้ไม่เคยมีอะไรเลย
อ่าแล้วมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
ก็
ทำไมออกอ่ะ
มาเป็น
อืม
ณตอนนั้นก็คืออ่าที่ทำงานนะครับเขาไม่ได้ให้เหมือนไม่ได้ปรับเงินเดือนตาม ที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกครับผม
อื
ก็คือช่วงหกเดือนก็คือเขา
ม
ก็เหมือนแบบยัง
เหมือนปกติเราทำงานปุ๊บมันจะต้องมีโปรใช่
ใช่มัน ใช่
พอพ้นโปร
ไหมแล้วก็พ้น
ใช่ๆ
แล้วจะปรับ
พอพ้น
โปรแล้ว
ให้
โปรแล้วใช่
ต้องปรับ
อ่า
ๆจริง
เออแล้วเขาไม่ปรับ
ๆ ก็คือโปะใช่ ไม่ได้ปรับให้ ก็เลย
ช่วง
อืม
ตัดสินใจ
นั้นเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เงินเดือนตอนนั้น เก้าพัน บาทครับผม
อืม
โอ้
เขามีเหตุผลอะไรไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่
อา
อืมเขาบอกปะ
ปรับให้เรา
อา ตอนนั้นยัง ยังไม่ได้แจ้งครับผมเพราะว่าเหมือนเราก็รู้จักกับ
ไม่ได้แจ้ง
ข อ่า เจ้าของอยู่แล้วด้วย ก็เหมือนน่าจะสนิทกัน
เราคิดว่าเราทำงานดีไหมครับที่เอ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เขาควรจะปรับให้เรา
อ่า ตอนนั้นจริง ๆ คือระยะเวลา หก เดือนทำงานดีตรงเวลา แล้วก็วิ่งเอกสาร คือเราอะจะกลับช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะต้องไปสถานที่ต่าง ๆ แล้วกว่าจะกลับมาที่ออฟฟิศ อะไรเงี้ยครับผม
อืมวิ่งเอกสารคือวางบิลจ่ายทำอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ก็คือ ก็คือมีไป ยื่นกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมแรงงาน อะไรแบบเนี้ยครับผม เพราะสำนักงานบัญชีจะต้องไปติดต่อ
อ๋อ
มีมีหลายคนไหมในสำนักงาน
พวกนี้ด้วย
ที่ทำงานอยู่
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายที่วิ่งเอกสารจะมีแค่ผมคนเดียวครับผม
ไม่หมายถึงว่าทั้งหมดเลยอะ
อ๋อ ทั้งหมดเยอะครับผม
ในออฟฟิศเนี่ยสักสักกี่คน
สักประมาณ สิบ กว่าคนเหมือนกันครับผมใช่
สิบกว่าคน
โอ้ก็เยอะ
เหมือนเหมือน
ใช่
อ๋อ
ดูว่าเหมือน messenger เนอะ
ใช่ คล้าย คล้าย ๆ Messenger แต่คือเราจะดีกว่าตรงที่ว่าเราจะไปติดต่อ
เออ
ก็คือเราจะรู้เอกสารทั้งหมดเลยว่า เอกสารนี้ใช้ทำอะไรใช่ครับผม
ต้องใช้อะไร
ทำบัญชีแล้วก็เป็น messenger เสร็จในตัว
ใช่ครับผม
โอ้
โอ้หนักเนอะ
ก่อนจะตัดสินใจลาออกอะค่ะ
ครับผม
ได้คุยกับเขาไหมว่าโอ๊ยพี่เราผมก็หน้าที่เราความ
เออว่าทำไมพี่ไม่ปรับ
ก็
รับผิดชอบเยอะเออ
เงินนะ
ก็จริง
แบบจะน่าจะปรับกันที่เดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆก็คุยกับอ่า ทางผู้จัดการแล้วครับผม ยังยังไม่ได้คุยกับหัวหน้า
อืม
คือคุยกับผู้จัดการก่อน แล้วก็ผู้จัดการแกก็เหมือนแบบมัน มันไม่ใช่การตัดสินใจของเขาอย่างเดียวอะครับ จะต้องถามหัวหน้าด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าเคยพูดแล้วแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเขาตัดสินใจไม่ได้อย่างนี้เหรออืม
ใช่ๆ ก็เลย ต ณ ตอนนั้นก็เลยออกมา
อยู่ที่นั่นนานกี่เดือนนะคะ
จริง ๆ ระยะเวลาถ้ารวมฝึกงานด้วยก็เกือบปีนะครับ
ถ้าไม่รวมฝึกงานแบบเริ่มทำงานเลย
อาก็ หก ประมาณ หก เดือนครับผม
หกเดือน
หกเดือน
หกถึงเจ็ดเดือนครับผม
น้อยไป
หกเดือนแล้วออกเลยแต่พอออกปุ๊บ ทำงานแบบประเภทบัญชีเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าไปหา
ก็ยังทำ ยังทำบัญชีเหมือนเดิมครับผม
งานอื่น
แต่แค่เรากระโดดจากสำนักงานบัญชีไปทำโรงแรมครับผม ให้ลองไปทำตำแหน่ง Room Boy ไหม Room Boy ก็คือเหมือนเป็นพนักงานทำความสะอาด
เออ ครับ
แต่เป็นของผู้ชาย อะไรเงี้ยครับผม
อ่าอ่าบัญชีมีกี่คน
แล้วก็ด้วย บัญชีในห้องนั้นมีทั้งหมดห้าคนครับ
รู้สิเหตุผล
แต่แต่เราเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
ห้าคน
อืม
แล้วคนอื่นต้องหมุนบ้างไหมหรือว่ามี
นั่นน่ะ
คนอื่น
เราหมุน
สิ
คนอื่นคน
อยู่คนเดียว
มีผมคนเดียวที่
คนเดียว
มันต้องมีปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
อืม
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
พอออกปุ๊บทำงานแบบประเภทบัญชีเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าไปหา
ก็ยังทำ ยังทำบัญชีเหมือนเดิมครับผม
งานอื่น
แต่แค่เรากระโดดจากสำนักงานบัญชีไปทำโรงแรมครับผม
อ
แล้วก็ทำบัญชีที่โรืงแรม
ม
ใช่ทำบัญชีโรงแรม แต่เป็นบัญชีในส่วนของลูกหนี้
อ่า
ครับ
ครับ
ครับผม ก็คือคอยวางบิล คอยติดต่อกับทางเอเอเจนซี
อ่า
อะไรพวกเนี้ยครับผม
รายได้ดีไหม
อ๋อ
อา ตอนนั้นรายได้ดีครับ เพราะว่า
ดีเออ
อืมมันก็เหมือนงานดีงานดีนะ
เหมือน ใช่ แต่มันจะอยู่ใน
เงินเดือนดีขึ้นไหมครับ
back office จะอะไรนะครับ
แล้วทำไมชีวิต
ดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับดีกว่าเก้า
เงินเดือนดีขึ้นไหม
เงินเดือนดีขึ้นครับจาก
พัน ดีขึ้น
เก้าพัน กระโดดไปประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ครับ
อืมครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วมีสวัสดิการอย่างอื่นไหมฮะ
อ่าตอนนั้น service charge เขาไม่ได้ให้
แม่เป็นสวัสดิการ
กับเรา ใช่เพราะว่าของเราอาจจะเพราะว่าวุฒิปวสด้วยมันไม่ได้แบบว่าเป็นวุฒิปตรีที่แบบ
อืม
อืม
ใจเนี่ยครับผมก็เลยได้ได้ในบางส่วนเฉยๆ
อืม
ก็คือจะได้เป็นในเหมือนอย่างปีใหม่อะครับผมก็คือจะมีเหมือน service charge ให้นิดนึงถ้าสมมติว่าโรงแรมได้ได้ได้เท่านี้เขาก็จะเพิ่มเงินให้เราเนี่ยครับผม
อืม
ใช่ครับผม
อืมเป็นอาจจะมีโบนัสนิดๆหน่อยๆจากรายได้ของเขา
ใช่ใช่
สนุกไหมทำงานสนุกไหม
อย่างนี้
สนุกครับผม
เออ
สนุก
สนุกรู้สึกว่าสนุกมาก
แล้วที่นี่อยู่อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานไหมคะ
อยู่ได้ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเหมือนกันเพราะว่า
เจ็ดแปดเดือน
อ๋อ
อ่าณตอนที่ผมทำอะครับเขามีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าใหม่
อืม
อืม
ครับผมก็เลยเขาจะต้องการให้เหมือน อ่าให้เราอะครับลองขยับไปทำ
อย่างอื่นบ้าง
ตำแหน่งอื่นด้วยใช่ตอนแรกให้เราไปลองทำหน้า front ดูแต่คือตัวผมเองครับ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากใช่
เออแต่หัวหน้าเขาก็งงนะคือเปลี่ยนจาก
เออ
ใช่
บัญชีไปเป็นหน้า
เออเจ้าบัญชีไปอยู่ฟอนต์เออ
ใช่ คือเขาอยากลองให้แบบเอาพนักงานคนอื่นมาสลับเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ดูแล้วก็
อ๋อ
อ้าวแล้วคนอื่นจะทำบัญชีได้เหรอไม่ได้
พอ ใช่
นั่นน่ะ
เรียนมา
ใช่นั่นแหละพอณตอนนั้นคือแบบเราเราก็ไม่รู้ว่า
สิ ทักษะความรู้มันมันคนละทางเลยอ่ะเออ
ใช่คือตอนนั้นที่ที่เขาคุยกับเราคือเขาเขาบอกประมาณนั้นแล้วก็
ครับ
ทำไปทำมาพอเราทำหน้าฟอนต์ไม่ได้เราบอกให้ลองไปทำ ตำแหน่ง room boy ไหม room boy ก็คือเหมือนเป็นพนักงานทำความสะอาด
เออ ครับ
แต่เป็นของผู้ชายอะไรเงี้ยผมใช่
อ่าอ่าอ่า
อืม
อืม
ได้ถามคุณจรตอนนั้นคุณจรได้ถามเขาไหมว่าทำไมถึงเราอยู่แผนกบัญชีอยู่
ครับผม
ทำไมถึงอยากจะเปลี่ยนให้เราไปอยู่แผนกอื่นแล้วไม่วนกลับมาที่บัญชีเหมือนเดิม
ณตอนนั้นก็มีคุยเฉพาะแค่หัวหน้าเรายังไม่ได้คุยกับทางผู้จัดการที่ที่เขามาใหม่ครับ
อืม
เขาบอกว่าอ่าอยากให้ เราครับลองขยับขยายไปทำตำแหน่งอื่นบ้างเพราะว่าเราคือเราไม่รู้เหตุผลหรอกว่าตอนนั้นอ่ะมันเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้อธิบายกับเราด้วย
บัญชีมีกี่คน
บัญชีในห้องนั้นมีทั้งหมดห้าคนครับแต่
ต้องรู้สิเหตุผลนะ
ห้าคน
แต่เราเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
อืม
แล้วคนอื่นต้องหมุนบ้างไหมหรือว่า
นั่นน่ะ
คนอื่น
มีเราหมุนอยู่คนเดียว
สิ
คนอื่นคนมีผมคนเดียวที่
คนเดียว
มันต้องมีปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่
เออใช่
อืม
แต่ว่าพอพอพอเขาหมุนเราไปตำแหน่งอื่นปุ๊บเขาหาคนมาแทนเราในตำแหน่งนั้นไหม
ตัวเขาอะนะต้องมีปัญหาตัวเขาอะ
มีครับได้ได้
อืมเขาอยากเปลี่ยนตำแหน่งแหละอืม
เออแปลกอะ
หรือว่าเขาก็อยากจะให้เราออกหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อย
กดดันเหรอกดดันเหรอ
ก็
จนให้เราลาออกเอง
ตอน ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจแต่แต่
อ๋อ
ใช่ไหม
เราก็โอเคถ้าถ้าอย่างนั้นเราก็ลาออกให้เขาลาออกมาดีกว่า
ครับ
ครับผม
อืม
มีเคยทำบัญชีอะไรผิดพลาดหรือมีข้อผิดพลาดในการทำงานมาก่อนไหมครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าเราเราก็ทำตามที่ที่เขาแจ้งมาตลอดก็คือให้วางบิลกับลูกค้าคนนี้ให้เราประสานงานกับตรงนี้
ไม่เคยโดนตำหนิอะไรด้วย
ยังยังครับ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
มีลูกค้ากี่คนนะคะตอนนั้น
ประมาณไม่เกินสิบคนเลยครับผมเหมือนเขาซื้อด้วยความสงสาร
ขายความสงสารไม่ได้นะ
ใช่ คุยกันถูกคอแล้วก็เหมือนแบบเราเจอทุกวันก็คือเหมือนแบบมีหยอดบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เริ่มท้องก็เหมือนตอนช่วงแรกๆเขายังไปนวดได้แต่พอท้องเริ่มใหญ่อะครับเขาก็ว่าง
ครับ อ่า
อันนี้คือเป็นเท้าเองหรือว่าเป็น
เขาเป็นเท้าเอง
โอ้